สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 22 กันเนาะจ้ะ ตรวจของวันที่ 21 ก่อนพี่น้อง กาชาดเป็นออก 092 กับ 36 ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ บ่เข้ากาชาดเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะกิจ 531 กับ 80 31 ก็เป็นตัวนี้ ตัวเน้นของแม่มิลา ของแม่มิลาเป็น 13 ของมันออก 31 เนาะจ้ะเนาะ ของปกติสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้พี่น้อง เข้า 13 ของแม่มิลาเป็น 13 ของเพิ่นออก 31 80 บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าวิ่งรูดตรงนี้ เข้าวิ่งรูดตรงนี้ พิเศษ 320 92 บ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เลขแม่มิลาเข้าน้อยคู่มื้อนี่ แต่ว่าเข้าตรงน้อยเนาะจ้ะเนาะนี่ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ พี่น้องก็สิได้ 20 320 หรือว่า 2002 ของพิเศษเนาะจ้ะเนาะ ปกติ 906 ว่าซั่น เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ 06 บ่ได้จับคู่ไว้พี่น้อง ปกติเข้าอยู่ปกติบนเด้อจ้ะเด้อ จุดนี่ สูตรคำนวณเลขออกปกติตัวบนเข้า 06 เพิ่นออก 906 ตรงนี้ 18 ออกนำตามหลังเฮานะพี่น้องเนาะ ยามแม่มิลาจัดไปทางหน้านี่ มาออกนำก้น วีไอพี 566 กับ 84 เลขแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เข้าแต่ 06 เข้าแต่ตัวนี้เนาะ กับตัวนี้ ตาดีก็ตรวจเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เข้า 06 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เนาะ 1331 เลขเข้าน้อยชุดพี่น้อง มื้อนี้ขอโทษขออภัยละจ้ะ สูตรเดินบ่ปานใดเนาะ แต่ว่าจับมาให้ถืกอยู่เด้อพี่น้องนะ จับตัวเด่นมาไว้ให้ 1 กับ 3 เข้า 31 ของเฉพาะกิจ ลุ้นต่อจ้ะพี่น้อง ลุ้นต่อ มื้อนี้ก็สายคือเก่า ถ้ายากก็สิสายแบบนี้ล่ะจ้ะ คือยากคือเฮ็ดปัจจุบันเนาะ พี่น้อง คันแม่มิลาบ่เฮ็ด พี่น้องก็ขอมาทางไลน์ แม่มิลาก็ได้ส่งให้คือเก่า แม่มิลาก็เฮ็ดให้ กดไลค์กดแชร์กันเด้อจ้ะเด้อ จะได้อยู่กันไปนานๆ เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของฮานอยมื้อนี้ไปได้สี่น้อย อยากไปกาชาดนำก็ไปกาชาดจ้ะ หลักสิบหลักหน่วย เอาตัวเน้นมาไว้ทางหน้าให้พี่น้อง แต่ละมื้อเนาะจ้ะเนาะ หลักสิบได้ 6 ได้ 0 ถ้าแม่มิลาจัดลงไปนี่มันสิเป็นเลข 9 เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าแม่มิลาจะบ่เขียนลงไป แต่พี่น้องชอบค่อยจัด 92 94 91 หลักหน่วยได้ 2 ได้ 4 ได้ 1 62 64 02 04 บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ ตัวชนหลายแม่มิลาจัดไว้ตรงนี้ เลข 0 บ่ได้ชนหลาย ชอบส่วนตัว เพราะว่าเลขเพิ่นออกเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 66 เลข 0 หลักสิบมันต้องมา วิ่งรูดอยู่ที่ 6 จ้ะ แคปหน้าจอตรงนี้ไปลุ้นนอยต่อนอยนะจ๊ะเด้อ ของวันที่ 21 ก็สิเข้าอยู่พิเศษนั่นล่ะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะจ๊ะเนาะ ปกติจ้ะ ไปได้ทุกนอย ปกติตรงนี้พิเศษหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย ปกติหลัก 10 ได้ 6 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 6 ได้ 1 ได้ 9 หลักหน่วยได้ 4 5 6 เฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮานอยก็ได้ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองให้ได้ตัวเดียวกัน อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน แต่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ หลัก 10 ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 ถ้าตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้จะเป็นเลข 4 นับเพิ่มจะเป็นเลข 5 เด้อพี่น้องเด้อ เลขสูตรคำนวณบน เฮ็ดมาจากเลขออกตัวบน หลักหน่วยได้ 3 4 5 3 4 5 เว้าแวะๆ ซื้อบ่เป็นดอกพี่น้อง แม่มิลาซื้อบ่เป็น วิ่งรูดอยู่ที่ 6 เอา 4 เนาะจ้ะเนาะ เอา 6 กับ 4 นี่ แต่จริงก็เขียนเลข 2 เด้ 6 กับ 2 วิ่งรูดได้ 0 กับ 4 ก็วิ่งรูดได้ แต่ว่าแม่มิลาเขียนเลข 4 ลงไป เบิ่งมันสิมาบ่ เลข 6 กับเลข 4 แต่เลข 6 2 มาก็ถือว่าบ่ได้เอาตัวนี้ลง แต่จริงแล้วทุกวันจะเอาแต่ตัวนี้ลงเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่ตัวนี้ลง บัดนี้เอาเลข 4 ลง 4 มันต้องมาล่ะพี่น้อง เอาเบิ้ลจ้ะเบิ้ล ตาดีกันแน่มาเด้อจ้ะเด้อ แคปหน้าจอไว้ลุ้นแต่ละวันเนาะจ้ะเนาะ 1122 มาจากพิเศษ ไปได้ทุกนอย 1122 บ่มักก็บ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ จากพิเศษ 1122 แล้วก็ 66 จากตรงนี้จ้ะ 66 ว่าซั่น 4455 วะ 4455 ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่มักบ่ซื้อบ่เป็นหยัง นี่ 4455 มันเป็นเลขหลายตัวเนาะจ้ะเนาะ 88 อีกแล้วนี่ 88 มาจาก VIP เอาแคปหน้าจอไว้ลุ้นจ้า ขอให้รวยกันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า